พร้อมสำหรับนักศึกษา ด้านหลังของผมนี้คือร้านสถานีพักเบรกซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่ข้างอาคาร C2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีไว้สำหรับให้นักศึกษามาใช้บริการ
สถานีพักเบรก เป็นร้านเปิดใหม่ที่เรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดี เป็นร้านที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่ง เหมาะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วในเรื่องการกิน มีทั้งขนมจีบ มาม่า ฮอทดอก ขนมซอง น้ำ ต่างๆอีกมากมายให้เลือกกินกันตามความสะดวกของนักศึกษา
คนที่มาใช้บริการตอบรับกลับมาดีอย่างไร
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นใหม่ๆแต่ว่าผลตอบรับก็โอเคครับถือว่าโอเคอยู่
อ๋อครับ แล้วรายได้กับรายจ่ายมีผลกระทบต่อร้านไหม
ก็ ช่วงนี้เหรอครับก็ไม่มีผลอะไรอะครับก็ไปได้ครับ
ขอบคุณครับ ได้เท่าไหร่ครับต่อวัน
รายได้ต่อวันรวมหัก
ครับ
ทุนแล้วเป็นกำไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับวันหนึ่งก็ประมาณ2,000กว่าบาทอะครับ
หักราย ใช่
ก็โอเคอยู่ช่วงแรกๆเพราะว่าเพิ่งเปิดมาประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็
เสียค่าที่เช่านะ
ก็ เสียเป็นปีอะครับตกเป็นเดือนก็ประมาณ ไม่เกิน10,000 บาทอะครับประมาณ8,000กว่าบาท
ขอบคุณครับ และนี่คือร้านสถานีพักเบรกเป็นร้านค้าเปิดใหม่ที่เข้ามาบริการอีกที่หนึ่ง และเป็นอีกที่ที่ได้รับความนิยมของนักศึกษา